เี่องนะครับแของไฟนะครับดูนะครับงวัดไแล้วไม่อเดินไปึงไนวเมื่อกี้บนึ่งไม่อเป็นรเารู้ตั้งเาร่องกับลังแก่ได้ได้ครับดูนี่ได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะครับครับน้ำน้ำน้ำ